เหมันตาผ่านพ้น ฤดูเปลี่ยนไปตามกาล น้อยหนึ่งหนาวพอตายน้อยหนึ่งเป็นฤดูร้อน
สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำโดยเฉพาะ FC สาวน้อยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มีโอกาสเดินทางมาอีกครั้งซะ <laughs> ที่บ้านอีเมงพี่น้องตำบลหนองบัวอำเภออาสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดมื้อนี้พามาหา ว่าที่ศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปพี่น้อง เอา จ้า
สวัสดีค่ะ
เอาออกมาถ่าแล้ว
ออกมาถามสวัสดีค่ะ น้องจอยชไมพร FC แฟนคลับเรียกร้องให้มาหาน้องจอยชไมพรหลายพี่น้อง
น้องจอยชไมพรพี่น้อง ไป ครับกินเลยอ่ะกินเลย
โอ้ ติ
โอ้กินเบยตัวนี้
บ่กล้าหันกล่องไป
กินเบยกินเบย
<laughs> ขอบคุณค่ะบ่กล้าหันกล่องไปเลย
อันนี้เตรียมงาน
เตรียมงานวันที่ 14พี่น้อง
วันที่ 14พี่น้อง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
มานั่งใส่ห้อง
เอ้ยนั่งใช้ก็ได้นั่งมองนี่ละ
เจ็บหัวเข่าไหม เอานั่งใส่
นั่งนี่ละเนาะนั่งพื้นนี่อ่ะ
เอานั่งพื้น
มันจังง่าย เนี่ยพี่น้องมาแล้ว
ขากองบ่ได้เอามาติ
มาบ่ให้พี่น้องลืมลูกลืมเต้า ก่อนไปหน้ามาหลัง บอสโจรับแล้ว
ค่ะ
แล้ว น้องกะ บ่รู้ว่าสิไปหรือบ่ไปล่ะเพราะว่า มันอีกหลายเดือนอยู่เด้ยังพอยังอยากถามว่ายังสิอยากไปเป็นศิลปินสาวน้อยบ่
อยากไปค่ะ เตรียมตัวพร้อมได้ตลอดเลย <chuckles>
ยืนยันพี่น้องไม่เปลี่ยนใจโดนปานใดกะสิรอ แหงถามมาแตะโดนแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
นั่นล่ะบัดยามใดบอส อันพร้อมกะโทรมากกะคือไปเลย
ไปเลยค่ะ
ยืนยันอีกครั้ง23ปี
ค่ะ 23 ปี
ยังบ่ทันได้เฒ่า
เบิ่งตัวจริงเบิ่งตัวจริงหน้าอ่อนกว่าเบิ่งในอันนั้นเนาะมึงเข้าไปอันนี้เนาะ
ยัง หน้าอ่อน แม่นซ้ำแอดมินนี่เป็นแม่ได้พุ่นแหล้วแม่กับลูก
เป็นแม่ได้เนาะ40กว่ากับ
หน้าตาแหม
ฮะ
หน้าตา
หน้าตากับอายุก็คือกัน
อันนี้ลงมาหยังก่อน
อันนี้ลงมาอยู่บ้านเราเลยค่ะ
ลงมาเลยป่ะนี่
แม่นค่ะ
อ๋อกลับมาอยู่บ้านเฮาแล้วบ่
อ้า
อ๋อ
ว สิว่าได้เฮ็ดคลิปติดตามชีวิตน้องจอยซะบ่
บัดที่นี่อัน ว่างหันโพสต์ลงในหน้าเฟซเนาะ ว่าสิมาหาน้องจอย บัดที่นี่
คุณแม่ก็นั่งนี่ล่ะสิไปไสดอกนี่ก็ได้
หมู่ FC เพิ่นก็ถามรอชมรอชมมาสั่นบอกเพิ่นว่ารอติดตามในช่อง YouTube เพิ่นว่ารอชมรอชมรอส่งเสริมศิลปินคนใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นว่าจั่งซี้เห็นคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์มีแต่คอมเมนต์ดีๆมีแต่คอมเมนต์ให้กำลังใจสำหรับน้องจอยชไมพร
ยังรออยู่เพิ่นก็พร้อมสนับสนุน
ค่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะก็เลยได้ยินข่าวว่าลูกเต้ามากับฟ้าวเลยคือกัน ตอนแรกเห็นนั่งโทรไปอันนั่งบ่ได้รับ โอ้ยนางโทรมาก่อนเนาะ
แม่น
มื้อนี้ นางโทรมาก่อนก็เลยบ่ได้รับ บัดนี้นางโทรมาก็บัดยากอยู่ ก็เลย ถามนางไปว่าอยู่ไส อยู่บ้านที่แรกก็เอ้ออยู่บ้านใดน้อคือแม่นอยู่กรุงเทพ
ว่า สิมางานซื่อๆแม่นบ่
เพราะว่าเว้าสู่พี่น้องฟังว่าสิมา18แม่นบ่ก็ล่ะ ว่าสิมา18แต่ว่าอันนี้ลงมาอยู่บ้านแล้วบ่นี่
แม่นค่ะ หนูลงมาอยู่บ้านเราเลย
อืม พอดีล่ะมาอยู่ใกล้พ่อใหญ่คำผาน อืม
พอดีล่ะ ไปเฮ็ดคลิปซอยแหน่
หลายๆคนว่าพ่อใหญ่อย่าลืมลูกหลานบ้านเฮาเด้อเป็นตาออนซอนคือหยัง
บ่ลืมบ่ลืม
FC แฟนคลับคอมเมนต์เข้ามาเนาะเป็นตามีกำลังใจ
ที่มานี่ก็นี่ล่ะย้านพ่อแม่ลืมลูกเต้า เพราะว่ามันโดน มันโดนจักบอสเพิ่นสิเอิ้นยามใดคันว่าปิดฤดูกาลก็ฮอดตั้งแต่สิกุมภาหนึ่งกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนานั่นอีก3-4เดือนแต่ว่าช่วงนี้เฮ็ดหยังอยู่
ช่วงนี้ก็หนูไปเฮ็ดงานในเมืองค่ะ เฮ็ดงานในเมืองบ้านเราท่า แล้วก็หัดร้องหัดรำในตามใน
อืม
TikTok
อ้าวยังไปเฮ็ดงานอยู่บ่
หนูว่าสิมาเฮ็ดงานอยู่บ้านเรานี่ล่ะค่ะ
อ๋อตอนนี้ได้งานไป
ทำหนูกำลังสิไปหางาน เพราะว่าหัวแต่มาฮอด
ว่าสิ
บ้านมื้อ
อืม
ไปทำงานล่ะค่ะ
วาน
แต่ว่าเพิ่งมาฮอดมื้อวานนี้
อืม
อ๋อสิไปสมัครก่อนว่าซั่นเถาะแม่
แม่นค่ะสิไปสมัครก็
แม่นค่ะ
อ๋อ
สิเฮ็ดอยู่แถวแถวบ้านเราจั่งซี้ล่ะค่ะ
อืมๆๆจั่งได้อยู่บ้านเราจั่งสิมีเวลาว่าซั่นเถาะ
อืม
แม่นค่ะ จั่งสิมีเวลา
เออจั่งสิมีเวลา
บัดทีนี้ก็สิได้หัดร้องหัดรำ
แม่น
อืม
นั่นล่ะโอ๊ย
บัดทีนี้เว้าเรื่องร้องเรื่องรำเรียนนำไสบัดทีนี้ไปเรียนนำผู้ใด
อันนี้หนูยังบ่ทันได้ไปเรียนเนาะ
รับ
อืม
ก็หัดเองนำส่วนหลาย
นำ YouTube
แม่น
ฟังนำ YouTube ฟังหลายๆ
ตอนนี้ยังเน้นๆไปทางเพลงอยู่
แม่นค่ะ
แม่น
เอ้าลำก็สิยากเด้อไสล่ะ แม่ป้าข้อยไปไสล่ะ แม่ป้าไปทางใด
ลำ ลำจักหน่อย
ฟังจักหน่อย
เออ ลำจักหน่อย
มีแต่อั่น เพิ่นเป็นซุมหมอลำ
ลำ ค่ะ ลำให้ฟังจักหน่อยแกได้นิดหนึ่งอยู่ แต่ว่าก็บ่ทันได้
อืม
หลายจั่งซี้แหม
อืมตอนนี้ก็ได้
แม่น
หลังจากไปซุ่มซ้อมพี่น้องว่าซุ่มซ้อมแต่ว่า เว้าสู่พี่น้องฟังก่อน สู่ชีวิต ก็คือ หลายๆคนบอกว่า หาเวลาซ้อมหลายๆแต่ว่าเวลาสิหายใจแทบบ่มีพี่น้องตื่นแต่ดึกปานใดอยู่กรุงเทพกรุงไทย
ต้องตื่นตั้งแต่ตี 4 ตี 3จั่งซี้ล่ะค่ะ ไปต้อง
ตี 3ตี4
ไปตลาดค่ะ
เออไปตลาดไปซื้อของ อืม นี่แหละพี่น้องบัดนี้เลิกจักโมง
ก็ขายของแล้วก็ สองทุ่มครึ่ง สามทุ่ม แล้วแต่มื้อค่ะ
อืมฟังเอาพี่น้อง
ลางเทื่อก็ควงเข้า
เพราะว่าเราต้อง
ตื่น
มาเฮ็ดงาน
ไปตั้งร้านประมาณบ่ายโมง บ่ายสอง ลางเทื่อก็ไปเที่ยงจั่งซี้ค่ะ เพราะว่าต้องไปจองล็อกก่อน
อืม
เพราะว่าเราบ่ได้อยู่ล็อกประจำ
แต่ว่ากลับมาก็อ่อนแอแลแล้ว ตั้งแต่ ตี 3ฮอด2ทุ่ม คันเป็นข้อยข้อยสวอยเลยว่าซั่นเถาะเอามาแล้วบ่ให้เสียกำลังใจ FC แฟนคลับให้อีหล่าลำให้ฟังจักหน่อยก่อน อืม
เอาจักท่อนเนาะค่ะ เพราะว่าหนูก็หัด <laughs> เหมันตาผ่านพ้น
เออเอาจักท่อนก่อน
ฤดูเปลี่ยนไปตามกาล น้อยหนึ่งหนาวพอตาย น้อยหนึ่งเป็นฤดูร้อน จั่งซี้ พอได้ฟังนิดหนึ่ง
อ๋อ
ขนคิงลุก
ก็ฝึกหัดเลย ใหม่เลยค่ะ
หากลอนมาท่องหลายๆเนาะอันนี้เป็นสังวาสขอนแก่น
อืม
แม่น แม่นค่ะ
แม่น
เป็นลำขอนแก่นพี่น้องลำขอนแก่นบัดที่นี่ก็จั่งสิได้หันเข้า
ขอนแก่น
อืม
ใส่ ทางลำเพลิน ถ้าว่าไปกับสาวน้อยต้องลำเพลิน จั่งซี้แหมเนาะ
เพิ่นสิเอิ้นโตเข้าบ้านพักช่วงเดือนใดน้องจอย
เพิ่นว่าสิซ้อมประมาณเดือนพฤษภาค่ะ แล้วเพิ่
อืม
พฤษภา
นสิโทรนัดอีกทีหนึ่ง
อ๋อเดือนนี้เดือนอิหยังกุมภามีนาเมษาพฤษภาก็บ่อีกหลายเดือนเดะล่ะ
อืม กุมภา เออก็บ่หลายเดือน
อีก 2 เดือนเนาะอีก 2เดือนกว่า
อืม
ค่ะระหว่างนี้ก็ว่าสิไปเฮ็ดงานรอนำ แล้วก็ซ้อมเราเองนำ
อืม
ซ้อมไปนำ
อืม
อืม
อืมๆๆ
บ่ไปนำแม่ช่วงนี้งานหลายบ่คุณแม่
คือว่า
งานก็พอได้ไปอยู่ค่ะ
บ่ อืมพอได้ไปก็
คือว่าเป็นการฝึกไปเนาะ
เออเป็นการฝึกก็ขึ้นเวทีเพราะว่าคุณแม่
เป็นการฝึกไป อืม
ตอนนี้ทำเวทีเครื่องเสียงอยู่
อืม
ผู้ใดสนใจเด้อฝากถึงเจ้าภาพเจ้าการเจ้างาน อยากได้เวทีเครื่องเสียง
ค่ะ
นันออดิโอค่ะ
อิหยังก่อ
นันออดิโอค่ะ
นันออดิโอเดี๋ยวฝากไว้ไอ้ในคลิปให้พี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจอยากได้ หรือว่าศิลปินท่านใด อยากได้เวทีเครื่องเสียง ติดต่อได้พี่น้องนันออดิโอ รถเครื่องเสียงก็จอดอยู่นี่แหละก็เวทีมันน่ะค่อยมากก็ได้
อืม
จอดอยู่หัวสวนไอ้ป่า <laughs> นี่ล่ะก็ตอนนี้ก็ฝึกซ้อมไปก่อน โอ้ยเสียดายเนาะเสียดายอั่นพระอาจารย์โล่ม เพิ่นไปบวชแล้ว <laughs> ตอนสั่นนี่ก็คือ สิพาอีหล่าไปฝากฝังเป็นลูกศิษย์เพิ่น ช่วงรอนี่ถ้าดีบ่ดีทั้งจะได้ออกจากอัลบั้ม <laughs> จากซิงเกิลแต่พอดี อาจารย์ไปบวชหัวตะลงมาพ่อใหญ่กับหัวตะลงมาพระอาจารย์โล่มไปบวชแล้วตั้งแต่กี้เพิ่นก็ปั้นศิลปินบ่ว่าสิเป็นตีชัยณรงค์ แต่งเพลงให้กับแพรวพราวแสงทอง แต่งกลอนลำให้นิตยาสารคามจังซี่พี่น้องแล้วก็อีกหลายๆคน นี่ล่ะ
สดนำชัยอินทิวงศ์สุริยาฟ้าหงเหินลูกศิษย์เป็นหลายคนอยู่ค่ะ
สดนำชัยจังซี่ก็เป็นลูกศิษย์ลูกหา อืม อืม
เดี๋ยวนี้บวชแล้ว <laughs> ละแล้ว
อืม
นั่นล่ะพี่น้องกับผ้าเนาะพี่น้องมาเบิ่งนี่ล่ะน้องจอยชไมพรตัวเป็นๆพี่น้อง
อืม อืม
เมืองแต่มาฮอดบ้านเฮา
น่าฮักแฮง
มีแต่ตะกำลังใจ
ผู้น้อยๆหนึ่งผู้น้อยๆ
กำลังใจล้นหลามหลายคนบอกว่าพ่อใหญ่อย่าลืมอย่าลืมลูกหลานบ้านเฮาเด้อ
อืม อืม
อืมบอกถึงน้องดูๆแหน่ย้านน้องเงียบย้าน
อืม
FC ลืมจั่งซี้นะบางคนก็บอกว่ารอสนับสนุนสำหรับน้องจอยชไมพร
แม่น
ลูกหลาน จังหวัดร้อยเอ็ดลูกหลานพ่อใหญ่คำผานนี่ล่ะพี่น้องหลายคนบอกว่าเสียงดีน้องจอยชไมพร
แม่น อืม อืม นั่นล่ะดีบ่ดีก็ถ้าติดตามชมตามเชียร์พี่น้อง เออผิดพลาดหม้องใดน้อง เว้าผิดเว้าหยังหม้องใดก็เอามาลงข่อยนี่ <laughs> ข่อยรับไว้แล้ว
คอมเมนต์เข้ามาเนาะพี่น้องเนาะติเพื่อก่อให้กำลังใจกัน
เออคอมเมนต์เข้ามาบอกติเพื่อก่อ อืม
เป็นลูกเป็นหลานอันใดผิดอันใดถูกก็แนะนำถึงตัวลูกหลานเจ้าของเนาะ
อืมแต่ว่าอย่างนี้ก็บ่ทันได้เห็นดอกก็บ่ได้เห็น แต่ว่าดีเด้ อีหล่าจอยดีจังไดตีหลังจากไปออดิชั่น FC ของบ่ว่าสิเป็นน้องอุ๋งอิ๋งเนาะก็เว้าเป็นเสียงเดียวกัน FC น้องอุ๋งอิ๋งพร้อมสนับสนุนน้องจอยค่ะพร้อมสนับสนุนน้องจอยครับ หลายเสียงหลายสาย โทรเข้ามาทักทายถามข่าวพ่อใหญ่น้องจอยเพิ่นรับบ่น้องจอยเพิ่นรับบ่ยืนยันพี่น้อง รับแล้วบอสโจรับแล้วแล้วก็รอบอสโจเรียกไปเข้าวงไปฝึกซ้อมซึ่งตอนนี้เพิ่นก็รับศิลปินอยู่เรื่อยๆเพราะว่าวงสองนี่ยังขาดอีกหลายดีบ่ดีพยผานก็สิไปคือกัน
รับเรื่อยๆ
ไปหยังพ่อใหญ่
ห่าเที่ยมีโอกาสได้เกิด
ไปออดิชั่นบ่
วัยรุ่นนี่บ่ต้องออดิชั่นดอกติ
<chuckles>
เออ ขอขึ้นซื่อๆบ่เอาค่าตัวก็สิให้ออดิชั่นอยู่ติ
ขอขึ้นซื่อๆเนาะ
เออสำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ไว้ก่อนพี่น้อง แล้วบัดที่นี้ผมสิมาเฮ็ดคลิปน้องจอยชไมพรดูๆให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ว่านางเฮ็ดหยังไปจังใดมาจังใดนอฝึกซ้อมบ่เนาะแล้วก่อนร้องก่อนรำเฮาอย่าหยุดอยู่กับที่ลูกล่ะเฮาต้องฝึกซ้อมเพราะว่าถ้าผลงานมันออกมาดีก็คือจังเฮาได้ตอบบุญแทนคุณ FC แฟนคลับผู้เพิ่นค่อยผลักค่อยดันเฮาเนาะล่ะเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมพี่น้องขอบคุณครับ
ค่ะ